ที่มาให้เป็นแรงกู Love you love you อยากเป็นให้ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคาถาว่ารักพี่รักพี่รักพี่หมดใจพอเสกให้รักได้ปะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Science Show จากโรงเรียนอนุบาลรักภาษา วันนี้พบกับพวกเราทั้ง 3 คนในรายการ Amazing Science Show ซึ่งเป็นรายการที่ท่านผู้ชมจะได้พบกับความตื่นเต้น เร้าใจ สนุกสนาน แบบว้าวว้าวว้าว
ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อเพราะว่ามาทางอีหลีเอาจังสิพอจาก2 นาที สิแนะนำตัว เป็นคน
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงนันทิชาตุ้มทอง ชื่อเล่นชื่อพี่จัสมิน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงอนัญญพัฒน์ธรรมลาลม ชื่อเล่นชื่อพี่น้ำหนึ่ง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงสุพัชชาพันพุก ชื่อเล่นชื่อพี่ไอรีนค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ช่วงนี้นะคะอยู่ในสถานการณ์แพร่เชื้อของโควิด -19 นะคะ พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆและน้องๆ อย่าลืมหมั่นล้างมือและสวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ
และในวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 3 คนก็จะมาช่วยกันแก้ปัญหาให้กับน้องๆทางบ้านที่ส่งอีเมลเข้ามานะคะ และวิธีการที่เราจะใช้แก้ปัญหาก็จะเป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
เพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ เห็นโทรศัพท์ไหม มาแล้วค่ะสำหรับอีเมลฉบับแรก ส่งเข้ามาจากน้องพันแสนค่ะ
น้องพันแสน
น้องพันแสนส่งมาบอกว่า สวัสดีค่ะ พี่ๆทั้ง 3 คน
ส วัสดีค่ะ
น้องพันแสน ขอมอบโทรศัพท์นี้ต่อให้พี่ไอรินนะคะ
น้องพันแสงส่งมาบอกว่า ตอนนี้ที่บ้านของหนูกำลังประสบปัญหาการเพาะปลูกค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นเลย แถมยังได้ผลผลิตทางเกษตรก็ไม่ค่อยดีด้วยค่ะ
โห น่าสงสารน้องพันแสนมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ พี่จัดมินและพี่ไอรีน ใครพอจะมีวิธีช่วยน้องพันแสนได้บ้างไหมคะ
อ๋อ มีแน่นอนค่ะ จริงๆ ปัญหาเหล่านี้นะคะ มีวิธีการแก้ไขหลายรูปแบบเลยค่ะ แต่มีหนึ่งวิธีนะคะที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ คือการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว หรือดินที่มีความเป็นกรดนั่นเองค่ะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ จะทำให้ผลผลิตทางการเกษตร ขึ้นไม่เป็นตามที่เราได้ตั้งใจไว้นั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างดินของบ้านน้องพันแสนนะคะ
เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมดินบ้านน้องพันแสนถึงเป็นสีแดงล่ะคะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ
เรามาเรียนรู้ค่า pH ของสารกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่ไอรินคะ ค่า pH ของสารคืออะไรเหรอคะ
ค่า pH ของสารก็คือค่าที่แสดงความเป็นกรดและเบสของสารนั่นเองค่ะ ซึ่งมี 14 ค่าดังนี้ 1 2 3 4 5 6 เป็นกรดค่ะ ส่วน 7 เป็นกลาง 8 9 10 11 12 13 14 เป็นเบสค่ะ
เก่งมาก ๆ เลยค่ะพี่ไอรีน เราจึงใช้น้ำกะหล่ำปีสีม่วง ซึ่งเป็น indicator ที่ได้จากธรรมชาติ เทลงในของเหลวที่มีค่า pH แตกต่างกัน พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น นับพร้อมกันนะคะ one two three เดี๋ยวเลยพี่
ว้าว สีสวยจังเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าน้ำกะหล่ำปีสีม่วงเป็น indicator ที่ได้จากธรรมชาติ และมีสารที่ชื่อว่าเอนโทไซยานิน
ฮะ เอนโทไซยานิน
ใช่แล้วค่ะ เอนโทไซยานิน สามารถเปลี่ยนสีค่า pH ของสารได้ดังนี้ สีแดงจะมีค่าเป็นกรด สีน้ำเงินแกม่วงจะมีค่าเป็นเบสค่ะ เหมือนกันกับสิ่งที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้ยังไงล่ะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ดินที่บ้านน้องพันแสนเป็นสีแดง แสดงว่าดินมีค่าเป็นกรด ซึ่งไม่สามารถปลูกพืชได้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรามีวิธีแก้ไขค่ะ โดยการใช้ปูนขาวนั่นเองค่ะ เพราะปูนขาวนั้นสามารถเปลี่ยนค่า pH ของดินให้กลับมาเป็นกลางได้ละค่ะ และสารที่เป็นกรดเบสในชีวิตประจำวัน น้ำส้มสายชู น้ำมะนาว มีค่าเป็นกรด น้ำยาล้างจาน น้ำสบู่ และผงซักฟอก มีค่าเป็นเบสนั่นเองค่ะ
ว้าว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 เป๊ะเวอร์
มาแล้วค่ะสำหรับอีเมลฉบับที่ 2 ที่ส่งมาหาพวกเรา ส่งมาจากน้อง 92 นั่นเองค่ะ
น้อง 92 ส่งมาบอกพวกเราว่า เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ น้อง 92 ได้มีโอกาสไปเที่ยวฟาร์มช้างค่ะ และได้เห็นคนกำลังอาบน้ำและยังแปรงฟันให้ช้างอีกด้วยนะคะ น้อง 92 จึงสงสัยว่ายาสีฟันช้างนั้นทำมาจากอะไรคะ
อ๋อ เรามีคำตอบค่ะ ว่ายาสีฟันช้างทำมาจากอะไร เพราะ
เพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ ยาสีฟันช้างหรือ Elephant toothpaste
Elephant toothpaste
Elephant toothpaste
เรามาดูการทดลองกันดีกว่าค่ะ ในกระบอกตรงนี้มีน้ำยาล้างจาน สีผสมอาหาร และสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ
เอ๊ะ พี่น้ำหนึ่งคะ สารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใช่สารที่เอาไว้ล้างแผลหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะพี่ไอรีน ต่อจากนั้นนำโพแทสเซียมไอโอไดด์ใส่ลงไปเลยค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปทำการทดลองนะคะ พวกเราขอสวมแว่นเพื่อความปลอดภัยก่อนนะคะ
นับพร้อมกันนะคะ
One two
ว้าว มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะคะ ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่า
เพราะว่า
เมื่อเติมโพแทสเซียมไอโอไดด์ลงไปเร่งการเกิดปฏิกิริยา จะทำให้เกิดฟองฟู่ๆออกมาแบบนี้ยังไงล่ะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ น้อง 92 หายสงสัยแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วค่ะสำหรับอีเมลฉบับสุดท้ายส่งมาจากน้องอภิภูค่ะ สวัสดีค่ะน้องอภิภู น้องอภิภูส่งมาบอกเราว่า พอดีที่บ้านผมมีสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เหลือจากการล้างแผลเยอะมากๆ ผมอยากให้พี่ทั้งสามคนแนะนำวิธีเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์หน่อยครับ
ได้เลยค่ะน้องอภิภูตามมาทางนี้เลยนะคะ
เราจะมาทำการทดลองเรื่องพิศวง อย่างแรกหยิบกระดาษทิชชู่และใส่ลงไปในขวดแก้วเลยค่ะน้องๆจับตาดูให้ดี
อย่าพึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะต้องสวมแว่นตาเพื่อความปลอดภัยก่อนค่ะ
จริงด้วยค่ะไม่งั้นมันตาบอดแน่ค่ะ
ใช่ค่ะ นับพร้อมกันนะคะ 2 3
โอ้โห เหมือนภูเขาไฟระเบิดเลยค่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วควันนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะคะพี่น้ำหนึ่ง เรายังไม่ได้จุดไฟเลยนะคะ
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า เมื่อนำโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมใส่ลงไปในขวดแก้วที่มีสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็จะทำให้เกิดควันจำนวนมากพุ่งออกมายังไงล่ะคะ
แล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะพี่ไลลีน
โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือด่างทับทิมเอาไว้ใช้ล้างผักและผลไม้ค่ะ และสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เอาไว้ใช้ล้างแผลค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ชีวิตมีปัญหา
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆทุกคน การทดลองในวันนี้สนุกไหมคะ และก่อนที่จากในวันนี้ไปนะคะเราทั้งสามคนนะคะก็อยากอย่าลืมดูแลสุขภาพหมั่นล้างมือและสวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ
และพบกับใหม่ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องโรงเรียนอนุบาลรักภาษา Channel ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
เอาเต้นได้จ้ะ เอองับตามเขาเลยลูก เออ ขอเสียงปรบให้อีกครั้งหน่อยค่ะโอ้ชื่นใจเลย สนุกไหมคะ สนุก